รัฐมนตรีมหาดไทยปากีสถานจัดแถลงข่าวโดยระบุว่าสหรัฐก่อวินาศกรรมแผนสันติภาพซึ่งการสังหารนายฮาคิมุลเลาะห์เมซุดเกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันก่อนที่จะมีการเจรจาสันติภาพระหว่างกลุ่มตาลีบานกับรัฐบาล โอกาสนี้รัฐมนตรีมหาดไทยปากีสถานยังประกาศด้วยว่า รัฐบาลปากีสถานจะทบทวนความสัมพันธ์ทุกด้านกับสหรัฐ สหรัฐอเมริกาใช้โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับยิงจรวดโจมตีพื้นที่ชนเผ่าของปากีสถานเมื่อวันศุกร์ค่ะซึ่งภาคการเมืองของปากีสถานระบุว่านายเมซุดเสียชีวิตส่วนด้านสหรัฐยังคงบ่ายเบี่ยงโดยกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแถลงว่ารัฐบาลปากีสถานและกลุ่มตาลีบานจะเจรจากันหรือไม่ก็เป็นเรื่องภายในของปากีสถาน นอกจากนี้ยังไม่มีการยืนยันว่านายเมซุดเสียชีวิตซึ่งแถลงการของสหรัฐยังย้ำด้วยว่าปากีสถานและสหรัฐเป็นหุ้นส่วนร่วมกันในทางยุทธศาสตร์เพื่อยุติเหตุร้ายจากกลุ่มหัวรุนแรงค่ะ